นักร้องดัง ทำความดี แจกอาหารคนไร้บ้าน ความหิวมันทรมาน หนุ่มขีดกลางนพสิน แสงสุวรรณ หรือที่รู้จักกันในชื่อของหนุ่มขีดกลางกะลา ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่ใช้ชื่อบัญชีว่าแอปนำคอลที่มีผู้ติดตามกว่า สี่แสนคน โดยคลิปนี้เจ้าตัวได้เดินทางไปในช่วงกลางคืน เพื่อที่จะนำอาหารที่เตรียมมาไปให้ผู้คนที่ไร้บ้าน หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยมีผู้คนเข้ามาต่อแถวเป็นจำนวนมาก อีกทั้งหนุ่มได้เดินไปตามถนนเพื่อนำอาหารไปให้กับอีกหลายๆคนที่เข้าไม่ถึง พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เอาอาหารไปให้พี่พี่ homeless เบอร์เพราะความหิวมันทรมานเบอร์นำคอลา ซึ่งหลังจากที่หนุ่มได้เผยคลิปดังกล่าวออกไป แฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้ำใจของนักร้องดังเป็นจำนวนมาก